สวัสดีจ้า ป้าโมนาชวนกินจ้า หมึกไข่ วันนี้จัดไป 8 ไม้นะคะ 8 ไม้ 80 บาท ทำไมจัดหมึกไข่แบบนี้ แท้จริงป้าโมนาอยากเป็นหมึกไข่ที่เขาเรียกอะไร ผัดๆบนเตาอ่ะ ที่มันร้อนๆอ่ะ แล้วมีผักให้เราแบบจัดเป็นกล่องเป็นเซตนะคะ วาสนาไม่ดีจ้า ฝนตก <laughs> ฝนตก เขาก็เลยไม่มีมาตั้งร้านสักเท่าไหร่ มีให้เราเลือกไม่มากนะคะ เราก็เลยกินแบบนี้จ้า ตอนแรกเราเห็นแม่ค้านะคะ ที่เขาเอาไปย่างๆ แล้วเขาก็ขึ้นมาเลย ป้าโมนาก็ถามว่า มันสุกแล้วเหรอคะ เขาบอกว่า Nej, du må gerne spise.
Jeg vil have dig til at tage elastik af pose.
โอเค ลุงให้แกะน้ำจิ้ม
Bare hæld det der, hvor den er.
ข้าวมันไก่
Der hvor posen var, der ligger du det.
เนี่ย สักครู่นะคะ แกะน้ำจิ้มให้ลุงก่อน มือข้างเดียว เราต้องคอยช่วยแก
Jeg kunne bare have gjort det. Jeg kunne sætte det der. Roligt, tak.
มาแล้วจ้า พอดีลุงอ่ะ มือแกใช้อยู่ข้างเดียวนะคะ อีกข้างหนึ่งก็หิ้วอยู่ท่านี้เนาะ เป็น เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว ปลาหมึก อยากกินแบบที่เขาแบบผัดร้อนๆแหละ ก็แบบนี้ก็ถามเขาว่าเขาเอาลงไปปิ้งปิ้งปิ้งก่อนหน่อยนึง เราก็ถามเขาว่ามันสุกแล้วเหรอคะ เขานึ่งสุกมาแล้ว แต่เขามาปิ้งปิ้งให้เราร้อนๆเฉยๆ เนาะ ป้าโมนาจะกินได้ไหม น้ำจิ้มแบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ วันนี้ซื้ออะไรมามั่ง มีปลาหมึก มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็แมลงทอดนะคะ แมลงทอดถุงหนึ่ง 30 บาทนะคะ กินไส้หมึก กินปลาหมึกก่อนเนาะ ค่อยๆ เมื่อกี้นี่ มีปลาหมึก ไข่หมึก ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวทอด 40 บาท เออ 40 บาท แล้วก็แมลงทอด แล้วก็มะพร้าวเผา วันนี้ป้าโมนามื้อเย็นประมาณนั้น วันนี้ลูกไม่มากินด้วยเพราะฝนตกนะคะ ทุกทีลูกจะมากินด้วย ป้าโมนาก็จะสั่งอาหาร ถ้าฝนตกป้าโมนาจะสั่งอาหาร แล้วก็มานั่งกินกันทั้งหลังนี่แหละนะคะ กับลูกๆนะ วันนี้ลูกไม่มา ป้าโมนาก็จะกินจิ้มๆ กลัวเผ็ดอยู่เหมือนกันแหละ แต่มันมาวาง โอ้โห เผ็ดมาก แต่มันมาวางนานแล้วอ่ะ มันก็เลยแข็งๆนะคะ มันแข็งๆ อ่ะ มันแข็งๆ ถ้าจุ่มลึกๆ หน่อย จุ่มๆ แบบ เขาเรียก จุ่มๆ แบบให้มันสะเด็ดสะเด็ดอ่ะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ ส่วนของลุงมื้อค่ำนะคะ เป็นข้าวมันไก่สองห่อ ทำไมซื้อสองห่อ กล่องละ 20 บาท ตอนนี้ป้าโมนาอยู่ที่เพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็ไปตรวจกับหมอ อาการของลุงนะ ไปตรวจกับหมอ แล้วก็ไปเปิดตรงหน้าอกอะที่เขาโดน เขาเรียกหมอเจาะไว้อะนะ ที่เขาปิดไว้ แล้วเขาเย็บไว้อะ วันนี้ก็ไปให้หมอตัดไหมนะคะ ตัดไหมออก ป้าโมนาใกล้จะได้กลับแล้วนะคะ ใกล้จะกลับวันอาทิตย์นี้แหละ พูดเลยนะคะ กลับวันอาทิตย์นี้แหละ หมอต่างประเทศเขามารับนะคะ มารับลุงนะคะ แต่ป้าโมนาได้ติดสอยห้อยตามไปด้วย เดี๋ยวป้าโมนาจะมาเล่าคลิปต่อไปว่าเป็นยังไง ติดสอยห้อยตามแบบไหน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ใช่ไหมครับ โอเค
Ja, ja.